สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจี๊ยบอยู่ที่การาจนะคะ เรามาเอารถกันค่ะ เห็นไหมเจ๊อยากบอกว่าจากการเสกเงิน มันสามารถเปลี่ยนกระดาษใบนี้นะคะ กระดาษเป็นสิ่งของ มันอยู่ที่ความเชื่อเรา อยู่ที่การฝึกปฏิบัติของเรา คนที่เข้าใจหลักการก็จะสามารถที่จะเสกเงินกระดาษให้เป็นเงินจริงได้ โดยเงินกระดาษให้เป็นเงินจริง แล้วเชื่อมต่อกับสิ่งของ นี่คือวิธีการที่เจี๊ยบฝึกปฏิบัตินะคะ วันนี้เจี๊ยบบอกเลยว่าเจี๊ยบมาเอารถ เจี๊ยบจะมาเอารถ วันนี้เราจะให้พาทุกคนไปดูรถกันนะคะ ว่ารถหลังจากที่เขาเอาไปล้างเอาไปทุกอย่างแล้วก็เตรียมให้เราที่จะมอบรถใหม่ให้เราเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ดีใจแล้วก็อยากจะส่งพลังนี้ให้กับทุกๆคนนะคะ แบ่งปันเรื่องราวนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังฝึกเรื่องของการนับเงินอยู่ เรื่องของการใช้พลังของจิตในการดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็น แต่มันจะเป็นอย่างที่คุณคิดและรู้สึกค่ะ ตามมาเลยนะคะ
Wie auch immer, he? Wichtig, wichtig ist vorne raus, he? Das ist fast das Wichtigste.
สีสวยไหมคะ
Mal vorne,
So, wie sieht das aus da? Wie sieht das da aus?
คุณลุงเทวดา
Guten Morgen.
Guten Morgen, ja.
Weiterleger. Wo kommen ihr her?
Ja.
Wo?
Ja, da vorne, ein Kollege her.
Ah, von deinen Kollegen, das ist schön.
Das glaube ich. Weißt du, ich höre das gut, gell? Das ist schon super, ne?
Schön, oder?
เจี๊ยบอยากบอกว่ากว่าเจี๊ยบจะมีวันนี้นะคะ กว่าเจี๊ยบจะมีวันนี้ เจี๊ยบเคยร้องไห้มาไม่รู้จะกี่ครั้ง เจี๊ยบเคยทุกข์ทรมาน ไม่มีข้าวจะกิน ไม่มีเงินจะจ่ายค่าไฟ ไม่มีเงินจะเติมน้ำมันรถ ต้องเติมทีละสิบฟรัง ยี่สิบฟรัง เพื่อให้ไปต่อได้ แต่วันนี้เจี๊ยบเลือกฟังเสียงหัวใจ หัวใจของเจี๊ยบยังเต้น หัวใจยังของเจี๊ยบยังบอกว่าไปต่อ ทำให้เจี๊ยบเลือกวิธีการฝึกปฏิบัติเชื่อในสิ่งที่จับต้องไม่ได้มองไม่เห็น เสกเงิน ให้เป็นกระดาษ เขาเรียกว่าอะไร เสกกระดาษให้เป็นเงิน อ่า คือมันเป็นเรื่องจริงในการฝึกปฏิบัติ ถ้าใครสนใจเรื่องราวของพลังของจิต เรื่องของการจินตนาการ visualization เพื่อให้เกิดความสำเร็จในชีวิตของคุณ ให้เข้ามาเรียนรู้ในคอร์สออนไลน์ ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็นนะคะ มันสามารถเปลี่ยนได้จริงๆ วันนี้เจี๊ยบ ถ้าคุณจะบอกว่าเพราะเจี๊ยบมีคุณลุงเจี๊ยบถึงมาได้ขนาดนี้ ก่อนหน้านี้เจี๊ยบไม่มีคุณลุงทำไมเจี๊ยบอยู่ได้ ทำไมเจี๊ยบสู้ได้ ทำไมเจี๊ยบมีชีวิตต่อมาจนถึงวันวันที่เจอคุณลุงได้ มันทุกอย่างมันเกิดจากการฝึกปฏิบัติหมดเลย ซึ่งวิธีการมันง่ายมาก เราเจี๊ยบก็อยากให้กำลังใจพี่น้องเราทุกๆคนนะคะ เจี๊ยบอยากให้กำลังใจพี่น้องเราทุกๆคนว่าชีวิตสามารถที่จะไปต่อได้ด้วยการที่เรามีมีหัวใจ อันดับแรกเลยคือมีหัวใจ มีความตั้งใจ แล้วหัวใจของเราต้องสุข หัวใจต้องของเราต้องไปต่อ ต้องมีพลัง แล้วเราจะประสบผลสำเร็จในทุกๆอย่างนะคะ อันนี้เป็นรถใหม่
Dass man sonst so Winterrad
Swiss Hyundai Network
das ist ein Synthetik, genau, die Dimension her stimmt das nicht.
รถ
Ja. Aber von der Felge her zum Beispiel als Winterrad.
จากการใช้เงินกระดาษนะคะ
Und dann könnte man das tauschen, oder?
เราเสกเงินกระดาษ
Sommer auf Alufelgen,
ให้เป็นเงินจริง
Winter auf Stahl.
Haben denn in dem Prospekt nicht so die spezielle da?
Ja,
นี่ก็หนึ่งผู้โชคดีนะคะ
vierzehnhundert.
Ja, das Problem ist, oder? Das ist ja.
Das passt, das geht nicht.
Das passt dann nicht.
Aha, was passt?
Weil das ist
รถใหม่เลยยังไม่เคยขับเลยอ่าประสบการณ์ที่ให้ดูในวันนี้คือการแบ่งปันว่าในการฝึกพลังของจิต
Zeigen, was er dafür.
ในการเสกเงินเสกกระดาษ เสกเงินจากกระดาษมันเกิดขึ้นจริงๆ Visualization นำมาซึ่งความจริงนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นของสองครั้ง ครั้งแรกในจินตนาการและครั้งที่สองคือความจริง เจี๊ยบใช้เวลาตั้งแต่เดือนมีนาในการนับกระดาษ สิบสี่ แผ่น นับกระดาษเงิน สิบสี่ แผ่น สิบสี่ แผ่นก็ก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟรัง วันนี้รถคันนั้นมีมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟรัง นี่คือการตอบรับจากการฝึกเรื่องของการ visualization นะคะ จะไม่รู้ว่าเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟรังมันจะมาทางไหน แต่เจี๊ยบนับ แล้วเจี๊ยบก็รู้สึกดี เจี๊ยบก็รู้สึกว่าเจี๊ยบมั่งมี แล้วมันก็มา มันมาด้วยการส่งมอบมาทางรถนะคะ มันมาด้วยการส่งมอบมาทางรถยนต์ หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟรัง นี่คือวิธีการทำงานของพลังจักรวาล คือเวลาเขามาเนี่ย เขาเขาเขาบอกไม่ได้เขาจะเอาอะไรมาก่อน ซึ่งในความปรารถนาของเรา เราต้องการให้สามีเจ๊มีรถใหม่ แต่ไม่คิดว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้ ไม่คิดว่ามันจะมาได้เร็วขนาดนี้ คือแบบมันไม่น่าเชื่อน่ะ เจี๊ยบก็งงมากเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเชื่อ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเซ็นรับรถอยู่ เจี๊ยบอยากบอกว่า ในวันที่เจี๊ยบทุกข์ ในวันที่เจี๊ยบทุกข์ ในวันที่เจี๊ยบไม่มีเงินซื้อข้าวกินอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ในวันที่เจี๊ยบไม่มีเงินเติมน้ำมันรถ ในวันที่เจี๊ยบไม่มีเงินจ่ายค่าร้าน ในวันที่เจี๊ยบไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ ในวันที่เจี๊ยบโดนเจ้าหนี้ดุ โดนเจ้าหนี้ด่า โดนเจ้าหนี้โทรมาทวงเงิน โดนจดหมายมาจะยึดรถ เจี๊ยบคิดว่าเจี๊ยบไม่ได้ต่างจากหลายๆคนที่มีสภาวะนะคะ แต่ทำไมวันนี้เจี๊ยบมานั่งพูดถึงความสำเร็จได้ ตรงจุดนั้นแหละที่ทุกคนต้องจับตามองเจี๊ยบนะคะ แล้วก็เราไปแกะรอยเจี๊ยบตามวิธีที่เจี๊ยบฝึกให้ได้ เจี๊ยบเริ่มต้นจากหนังสือเรื่องนี้นะคะ The Secret ของ Rhonda Byrne เคยรู้เรื่องราวของกฎแรงดึงดูดมา เคยรู้เรื่องราวของการจินตนาการมา เคยรู้เรื่องราวของพลังแห่งการขอบคุณมา แต่ว่ารู้ไม่ใช้ แล้วก็มามีชีวิตอยู่ลุ่มๆดอนๆทุกๆสุขๆ จนสุดท้ายเนี่ยมันไม่ไหว มันมันไม่ไหว มันมันไปต่อไม่ได้ ไม่มีแรงแล้ว เงินหาได้เท่าไหร่ มันก็ไม่พอกับรายจ่ายที่จะจ่ายไป เราก็เลยเจี๊ยบก็เลยเลือกวิธีการ เจี๊ยบจะทำร้ายตัวเอง เจี๊ยบไม่มีแรงที่จะสู้ต่อ เจี๊ยบจะฆ่าตัวตาย แต่ในอารมณ์ที่จะทำร้ายตัวเอง มีสามช้อยให้เลือก หนึ่ง กินยาตาย จะไปซื้อยาที่ไหนมากินให้ตาย สอง ใช้มีด ถ้าเฉือนแล้วไม่ตาย ก็พิการ สาม ใช้รถ ถ้าชนแล้วไม่ตาย ก็ลำบาก แรงนิดนึงนะ ฟังดีๆ แรงนิดนึง สามช้อยที่คิดถึงมาเนี่ย ถ้ามันไม่ตาย ทุกข์หนักกว่าเดิม ช้อยที่สี่ก็เลยมาค่ะ เสียงข้างในโผล่ขึ้นมาทันทีเลย อย่าคิดเลย มันไม่จบ เดี๋ยวจะพาไป เสียงที่สี่มา เสียงสวรรค์ค่ะ เสียงหัวใจ เจี๊ยบก็เลยตัดสินใจ โอเค หายใจลึกๆ ยาวๆ เจี๊ยบ แล้วเดินต่อ หลังจากที่เจี๊ยบเลือก หายใจลึกๆ ยาวๆ เอาความกังวลความกลัวออกไป แล้วดึงพลังจากจักรวาลเข้ามา ทำให้เจี๊ยบบอกตัวเองว่าต่อไปนี้จะฟังเสียงคนภายใน ฟังเสียงเทวดาที่คุ้มครองเราอยู่ ฟังเสียงกระซิบที่เขากระซิบมาตลอดเวลา แล้วไปต่ออย่างเดียวนะเจี๊ยบ เจี๊ยบก็เลยไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ สี่ปีที่ฝึกนะคะ มันเห็นความสำเร็จคือความสุข สุขที่ได้อยู่กับชีวิตที่มีปัญหา สุขที่ไปต่อแต่ละวันได้ด้วยความเชื่อว่าวันหนึ่งฉันจะประสบผลสำเร็จ เชื่อมาตลอดว่าวันหนึ่งผลมันต้องเกิดขึ้นกับฉัน และแล้วในวันนี้ปี สองพันสิบแปด ความเชื่อของเจี๊ยบก็สำเร็จผล มีคุณลุงเทวดาเข้ามาช่วย ปลดหนี้ซื้อรถให้ทั้งเมืองไทยที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ปีนี้ปี สองพันยี่สิบ คุณลุงเข้ามาในครอบครัวผู้เจี๊ยบ สอง ปีแล้ว ตอนนี้คุณลุงกำลังจะซื้อรถใหม่ให้สามีเจี๊ยบนะคะ เราเมื่อกี้ที่เจี๊ยบให้ดู อยากดูอีกไหม ถ้าอยากดูเดี๋ยวเจี๊ยบพาไปดูนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบพาไปดู แล้วเราก็จะ <laughs> สวัสดีค่ะ แล้วเราก็จะเซ y กู๊ดบายกันนะ เพราะว่า เจี๊ยบก็อยากไปชื่นชมกับเขาเหมือนกันนะคะ เจี๊ยบก็อยากไปชื่นชมเหมือนกันเดี๋ยวเจี๊ยบพาไปดูรถใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะ นี่คือการแบ่งปันพลังงานที่สุดยอดเลยนะคะ learning by doing จริงๆ ให้ดูประสบการณ์ แม้ว่ามันจะคันเล็กแต่มันมา มันได้มาด้วยการสั่งจิตจริงๆ ไม่ได้มาโชว์ว่ามันต้องเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ต้องเป็น Benz ถึงว่าถือว่าสำเร็จไม่จำเป็นค่ะ อะไรก็ได้ที่มันได้ได้มาแบบง่ายๆ สบายๆ ถือว่ามันเกิดความสำเร็จหมด จะเป็นรถมือสองก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถมือหนึ่ง รถป้ายแดง รถอะไร ขอให้มันได้มาแบบง่ายๆ สบายๆ นั่นคือความสำเร็จนะคะ อย่าไปยึดติดที่สิ่งของ อย่าไปยึดติดที่ยี่ห้อ แต่ให้ยึดติดที่วิธีการที่ได้มา ค่ะ ข้างใน เป็นเกียร์หนึ่งสองสาม รถเมืองนอกจะขับด้านนี้นะคะ จากการที่เจี๊ยบฝึกการนับเงินกระดาษเมื่อ ประมาณมีนานะคะ มีนาเมษาพฤษภา เดือนนี้เดือนมิถุนาใช่ไหมเงินกระดาษที่เจี๊ยบนับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟรัง เกิดผลเป็นรถยนต์คันเมื่อกี้นะคะ เป็นรถยนต์คันเมื่อกี้เมื่อกี้ คุณไม่ต้องใช้วิธีการไตร่ตรองเหมือนมนุษย์มามามาตัดสินสิ่งที่เจี๊ยบฝึกปฏิบัติว่าเฮ้ยฟลุกหรือเปล่าอะไรมันไม่ใช่ความฟลุกค่ะ มันคือการทำงานของพลังงานในตัวเรา มันคือการทำงานของ subconscious mind ในตัวเราที่ทำให้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟรังที่เจี๊ยบนับ กลายเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ทำไมค่ารถ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ไอ้ฟรัง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ทำไมต้องมีเลข สิบสี่ มาบวก ก็เพราะว่ามันเป็นการเชื่อมต่อจากพลังงานเข้ามาคุยกับเราว่า นี่คือสิ่งที่เธอได้ร้องขอไป ฉันเปลี่ยนมันมาเป็นรถให้เธอเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าเจี๊ยบคิดเลยว่าเจี๊ยบอยากได้รถให้สามีใหม่ เคยคิด เพราะเราก็ขับรถใหม่ สามีเขาก็ขับรถ รถ รถมัน มันเก่าอ่ะ มันไม่ได้ มันไม่ คือฟังก์ชันมันไม่ค่อยดีเหมือนที่เราขับ เราก็อยากให้เขามีรถใหม่ เขาก็ทำงานเยอะเหมือนกัน เราเคยคิดเนี่ยวันนี้ได้รถใหม่ แล้วก็อีกหลายๆ หลายอย่าง หลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นมา นี่ก็คือประสบการณ์ตรงจากการฝึกพลังของจิตนะคะ ที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ไม่ได้มีเจตนาโอ้อวดสิ่งที่เราฝึกเราได้ในสภาวะที่เป็นอย่างนี้ หลายๆคนกำลังต่อสู้ หลายๆคนกำลังต้องไปต่อ ไม่ว่าวันนี้จะเจอโควิด หรือว่าไม่มีโควิด คุณเริ่มฝึกสิคะ เริ่มฝึกให้เหมือนเจี๊ยบที่เจี๊ยบเริ่มฝึกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ฝึกมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่ทุกๆคนจะต้องทำคือไปต่อในการมีชีวิตอยู่ ควบคุมความคิดควบคุมความรู้สึกให้ได้มีสติในการมีชีวิตอยู่ แล้วมีชีวิตอยู่กับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ ด้วยความรู้สึกที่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  เอ่อเอาเอาสิ่งที่ปรารถนาไปใส่ในความรู้สึกในการมีชีวิตอยู่ทุกๆวันนะคะ ให้มันเหมือนกับความฝันกลางวัน ฝันกลางวันในสิ่งที่อยากได้ แล้วไปต่อไปต่อไปต่อ แล้วไอ้ความฝันกลางวันที่คุณเคยฝันสิ่งที่คุณอยากได้ มันจะกลายเป็นความจริงอย่างที่เจี๊ยบทำหลายๆ ครั้งที่ทำให้ดู วันนี้เจี๊ยบมาเป็นหนึ่งตัวอย่างของผู้ประสบผลสำเร็จในการฝึกพลังของจิต พลังแห่งการจินตนาการนะคะ Visualization Think Become Thing ความคิดมีตัวตน ความเชื่อมีพลังงาน แล้วก็ความสำเร็จเกิดขึ้นสองครั้ง ครั้งแรกในจินตนาการในความคิดของเรา และครั้งที่สองคือความจริง วันนี้ไม่ว่าคุณจะต้องต่อสู้กับความลำบากชีวิตยังไง คุณต้องสู้นะคะ แล้วคุณต้องไปต่อด้วยความรู้สึกที่ดี ปรับความรู้สึกให้ได้อยู่ในโหมดของความสุข อยู่ในโหมดของพลังบวก แล้วมันจะมีเส้นทางมีวิธีการพาคุณไปต่อ จนถึงความสำเร็จที่คุณปรารถนาทุกๆคน ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เจี๊ยบคนเดียว หลายๆคนทำได้แต่เขาไม่ได้แสดงตัวตน หลายๆคนที่ดูเจี๊ยบอยู่ตอนนี้ ถ้าทำต่อมาเรื่อยๆ คุณก็จะทำได้เหมือนกัน เจี๊ยบเป็นกำลังใจให้ เจี๊ยบขออนุญาตไปอยู่กับครอบครัวก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีพลังในวันนี้ที่สุดเลย เจี๊ยบรอคอยวันนี้มามากเลยที่วันแห่งผลของการฝึกมันจะแสดงอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้มันก็แสดงอีกครั้งหนึ่งแล้ว รักทุกคนแล้วก็เป็นพลังให้กับทุกๆคนในการไปต่อสู่ความสำเร็จนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปเตรียมเงินนะ แล้วไปฝึกปฏิบัตินับเงินกระดาษให้เป็นเงินจริง เงินคือกระดาษ กระดาษคือเงิน เงินคือกระดาษ กระดาษคือเงิน เงินคือกระดาษ กระดาษคือเงิน เมื่อไหร่ที่คุณ balance ความรู้สึกฝั่งเงินกระดาษกับฝั่งเงินจริงให้เท่ากัน มันไม่มีความแตกต่าง จังหวะนั้นล่ะค่ะที่คุณจะใส่ความสำเร็จเรื่องเงินที่คุณอยากได้ตามจำนวนที่คุณต้องการเข้าไป แล้วความจริงจะเกิด
Der geht weg, he?
รถกำลังจะออกนะคะเดี๋ยวเราจะออกรถกัน
Genau. Sehr gern.
ฟิลิกซูเทีย เลย
Kärtchen haben wir alles. He? Super. Danke vielmals. Kann schon. Also, ich mache auch noch das Angebot für äh, das Winterkomplett noch, oder? Genau. Mit der ganzen Changerei. He? Das ist super, machen wir so.
Hey, ich habe gemacht, du musst nicht machen.
Sehr gut im Film, hä?
<laughs> เอาเอา <laughs> Es,
Die heutige Technik, hä?
es ist der Boss. <laughs> Gut, weg, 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 weg.
Ist gut, kommt, perfekt, wunderbar. Ja. Sehr schön.
Sehr schön in die Sonne.
Herrlich. Ja, das Metallisé kommt sehr schön zu Geltung. Perfekt.
So dann.
Ja, also, bis zum nächsten Mal. Danke vielmals. Hebt euch so.
Danke viel, viel mal.
Danke.
Danke. Ciao. เออพอกมันนี่ ค่ะ ภารกิจของเราก็เสร็จแล้วนะ รับรถแล้ว เราก็จะไปดื่มกาแฟ ไปฉลองความสำเร็จกันนะคะ แล้วก็สเต็ปต่อไปก็รถตามงคล รอรับได้เลย บ๊ายบาย